พอจะมีเวลาหยุดคุยกันสักหน่อยไหมเพื่อน
โรงเรียนก็ย้ายให้แล้ว กูว่าไม่มีอะไรต้องคุยแล้วนะ
มึงแค่ย้ายโรงเรียน ส่วนกูเนี่ยโดนไล่ออก
กูว่าเรื่องมันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นละ
เฮ้ย มึงจะรีบไปไหนวะฮะ
จะทำไมอีก
จะทำไมอีกเหรอ งั้นกูขอต่อยหน้ามึงสักทีได้ปะ ลูน เฮ้ยทำอะไรวะ มึงเป็นไรเปล่ามึงเสียอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอวิสตาหนีก่อน
ทุกคนพร้อมกันนะ1 2 3วิ่ง
เอ้าเฮียหนีเหรอกูนึกว่าบวก
เฮ้ยดูดิ มึงไป
โอ้ ไว้วิ่งก็ไม่บอก
สตาร์เป็นอะไรหรือเปล่า เชี่ย
ปล่อยมือกูได้ยัง
หูฟังของลูเนาะ แตกหมดเลยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซ่อมให้
สรุปมึงจะบอกได้ยังว่าพวกนี้มันเป็นใครวะ
เพื่อนที่โรงเรียนตอนม.ต้นอะเคยมีเรื่องกัน
โอ๊ย
ไม่ต้องมาร้องเลยโทษฐานที่มึงทำให้สตาร์ตกอยู่ในอันตราย
ขอโทษทุกคนด้วยนะ จริงๆขอโทษที่พาลำบาก
ไม่เป็นไร สนุกดีออก ก็สนุกจริงๆเกิดมาแล้วไม่เคยวิ่งหนีใครแบบนี้เลยใจเต้นแรงมาก
แล้วทุกคนหาเราเจอได้ไงอะ
ก็พอมึงบอกว่ามึงจะไม่มาไอ้วี่แม่งก็ไม่ให้พวกกูแดกข้าวจะให้ไปลากมึงถึงบ้านเลย
กูเกือบจะโทรถามที่อยู่มึงจาก master อยู่แล้ว
โหถ้าเรารอขนาดนั้นอะเราไม่ต้องกินข้าวพอดีกูบอกแล้วกูเห็นลูนกลับบ้านทางนี้
แต่เราจะเดินไปโดยไม่มีจุดหมายไม่ได้นะ
โง่ปะเนี่ย
มึงก็อย่าไปว่ามันถึงมันจะโง่แต่มันก็หาเจอนะเว้ย
เออกูเจอเว้ยมึงเจอเปล่า
กว่าจะเจอโห ทำไมไม่หา
อย่าเกลียดกูเลยก่อนมึงบ่นไปซ่อมโลโก้โรงเรียนก่อนเลย
สตาร์เข้าข้างแผนพูดมาดิถ้าแม่งไปกินตั้งแต่แรกนะก็จบแล้ว
ให้ลูนตัดสินใจดีกว่า ว่าไงลูน
เฮ้ย มึงร้องไห้ทำไมเนี่ย
ขอโทษแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
เฮ้ยมึงไม่เป็นไร เพื่อนกันปะวะแค่นี้ชิวๆ แต่ที่ไม่ชิวอะดิ กูซ่อมหูฟังให้มึงไม่ได้วะลูน กูขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไร ต่อไปคงไม่ได้ใช้มันละ
ถ้ารักก็คือรักไม่ต้องมามัวตั้งคำถามไม่ต้องลังเลรอแค่ฟังในใจบอกคำตอบจากใจคือใช่ที่สุดแล้วไม่ต้องหวั่นใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ถ้ายังไม่แน่ใจก็ไม่เห็นเป็นไร จับมือกันไว้แล้วใช้หัวใจก็พอ